มดดำอวยพรวันเกิดทักษิณ มดดำอวยพรวันเกิดทักษิณชี้พิสูจน์แล้วอายุเป็นเพียงตัวเลข เล่าเรื่อง 20 ปีที่แล้วที่เป็นจริงในวันนี้ วันที่ 26 กรกฎาคม 64 มดดำคชาภาพิธีกรชื่อดัง โพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดนายทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรี ผ่านทางอินสตาแกรม ความว่าสุขสันต์วันเกิดพี่โทนี่ @ทักษิณไลฟ์อายุครบ 27 ปี แต่ที่เรารู้จักคือทักษิณพ่อของโอ๊ค ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นคนที่พิสูจน์ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพราะว่าท่านทำอยู่กับวิวัฒนาการใหม่ๆ มักจะอยู่กับสิ่งใหม่ๆเสมอ จำได้เลยสมัยเกือบ 20 ปีแล้ว ท่านบอกว่าวันหนึ่งทุกคนจะใช้โทรศัพท์มือถือ เมื่อก่อนเรายังคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง โทรศัพท์แพงจะตาย จะใช้ทุกคนได้ไง โทรศัพท์จะเห็นหน้า โทรศัพท์จะฟังเพลงแบบกระเป๋าเงิน ผ่านไป 10 ปีเป็นอย่างที่ท่านพูดจริง นี่แหละพ่อโอ๊คพานทองแท้ ผู้ที่เรารักมาก วันนี้วันเกิดท่านปีนี้ขอให้ท่านมีแต่สิ่งใหม่ มีวิวัฒนาการใหม่ สุขภาพใจ สุขภาพกายแข็งแรง สำเร็จ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สุขสันต์วันเกิดพี่โทนี่ ขอให้เป็นร่มโพร่มไทรของลูก ของหลานแข็งแรงที่สุด แต่รูปเก่ามาก รูปน่าจะเกิน 3 ปีและอยากถ่ายรูปใหม่ๆกับพี่โทนี่